พรใดที่คุณภาวนาขอไว้ใกล้จะเป็นจริงหรือยังขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ จะมีบุคลิกลักษณะประมาณไหนจะตรงกับคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หรือเปล่านะคะ The Tower นะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สองถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สิบดาบพลังงานของคนธาตุลมมาอีกหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ เจ็ดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุลมขึ้นมาสองใบ แล้วก็ธาตุน้ำขึ้นมาสองใบนะคะ พลังงานของคุณก่อนหน้านี้เคยผ่านเรื่องราวบางอย่างที่ผิดหวังช็อกความรู้สึกหรือเปล่านะคะ ยังคงรู้สึกสิ้นหวัง ยังคงรู้สึกท้อแท้ หมดกำลังใจอยู่ไหมในตอนนี้นะคะ มีความสับสน มีความ คิดถึงใครบางคน จินตนาการถึงใครบางคน คนที่อยู่ในใจหรือเปล่านะคะ คุณอาจจะมีคนในใจที่คุณคิดถึง หรือว่าตอนนี้คุณอาจจะ พรที่คุณขอไว้นะคะ อาจจะเป็นขอให้เจอคนที่ดี คนที่ใช่ คนที่จะเป็นรักแท้ คนที่จะเป็นคู่ชีวิตของกันและกันนะคะ เพราะว่าคุณผ่านความเจ็บปวด ความเสียใจมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ รู้สึกหนักหนาเหลือเกิน อยากพบเจอคนที่ดี คนที่ใช่มากกว่านะคะ ไม่อยากเจอรักที่ล้มเหลว หรือว่าคนที่ไม่จริงใจแล้วนะคะ เรามาดูกันต่อเนาะ อัศวินถือถ้วยนะคะ อยากเจอคนที่มีความอบอุ่นอ่อนโยนอ่อนหวาน อัธยาศัยดีนะคะ เป็นคนที่เทคแคร์เอาใจเก่งไหม ขอคนที่ ไม่ต้องเข้าสังคมเก่งก็ได้ มีโลกส่วนตัวสูงก็ได้ ขอแค่มีเวลาให้กับคุณบ้าง คนเดียวก็พอนะคะ สามไม้อยู่ห่างไกลกันก็ได้ ขอแค่หัวใจสื่อถึงกันนะคะ อายุต่างกันก็ได้ ขอแค่มีความจริงใจอยากเทคแคร์อยากดูแลนะคะ คุณขอพรอะไรไว้เอ่ย หกถ้วยนะคะ ถ้าไม่ใช่อายุต่างกัน คุณอาจจะกำลังรอคอยใครสักคนให้วนกลับมาหาคุณหรือเปล่านะคะ พลังงานของคุณอาจจะเคยผ่านความผิดหวัง ความเสียใจนะคะ เจ็บปวดท้อแท้สิ้นหวังมาก่อนหน้านี้นะคะ ตัวคุณอาจจะอยากพบเจอคนที่ดี คนที่ใช่ คนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของกันและกันเนาะ คนที่มีความอบอุ่นอ่อนโยนอ่อนหวาน ไม่ชอบเข้าสังคมก็ได้ อยู่ห่างไกลกันก็ได้ หรือว่าอายุต่างกันก็ได้ ขอแค่มีความรักที่จริงใจให้ต่อกันนะคะ หรืออีกประเด็นหนึ่งก็คือคุณผ่านความเจ็บปวดเสียใจมาแล้ว ความรักที่ล้มเหลวมาแล้ว แต่ว่าคนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่คุณอยากให้เป็นคู่ชีวิต ยังเป็นคนคนนั้น คนคนเดิมนะคะ เพราะว่ามันมีหกถ้วยขึ้นมาเนาะ ไม่รู้ว่าคุณจะอยู่ในประเด็นที่หนึ่งหรือประเด็นที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าพรที่คุณขอไว้นะคะ คุณจะขอให้พบเจอคนที่ดีคนที่ใช่ก็ได้ หรือว่าขอให้คนเก่ากลับมาก็ได้นะคะ พรในใจของคุณอาจจะเป็นข้อใดข้อหนึ่งจากที่พูดมาเนาะ เรามาดูกันว่า ใกล้จะเป็นจริงหรือยังนะคะ The Emperor นะคะ คนที่จะมาดูแลมาปกป้องมีรักที่มั่นคงให้กับคุณนะคะ มีพลังงานของคนที่อายุมากกว่าหรือว่าคนทางไกลด้วยนะคะ เพราะว่าคุณไม่ติดคนทางไกล คุณไม่ติดที่เป็นคนที่มีอายุเยอะกว่านะคะ The Emperor เป็นมีเกณฑ์ที่จะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณ มีความรักที่มั่นคง อาจจะเป็นคนทางไกลคนต่างชาติได้นะคะ The Sun ไพ่สวยมาก คนที่จะมาทำให้ชีวิตของคุณสดใส อนาคตของคุณจะมั่นคงจะดีขึ้นนะคะ The Hierophant คนใจดี คนใจเย็นอยู่ด้วยแล้วสบายใจนะคะ ควีนถือเหรียญนะคะ คนที่รักมั่นคง รักจริงใจ รักคุณเพียงคนเดียวนะคะ เป็นคนที่อาจจะคบใครยากนะคะ เปิดใจคบใครค่อนข้างยากเนาะ พลังงานของเขาเป็นคนที่มีอายุเยอะกว่าคุณนะคะ ทั้ง หก ถ้วย The Emperor The Hierophant แล้วก็ Queen ถือเหรียญนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณเนาะ แล้วก็ไม่เร่งรีบ ไม่เร่งร้อนที่จะมีความรัก แต่ว่าถ้าถึงเวลาที่เขารักใคร เขารักจริง เขารักด้วยใจจริง รักมั่นคงนะคะ Queen ถือเหรียญนอกจากจะรักมั่นคงแล้วยังรักเดียวใจเดียวเป็นคนไม่เจ้าชู้นะคะ อาจจะออกแนวขี้หึงขี้หวง เจ้าเข้าเจ้าของด้วยนะคะ คนคนนี้ ไม่ว่าตอนนี้พรที่คุณขอไว้จะเป็นอะไรนะคะ แต่ว่าเป็นพรที่เกี่ยวกับความรักคนที่ดีคนที่ใช่เนาะ ไม่ว่าคุณจะอยากเจอคนใหม่นะคะ หรือว่าคุณรอคอยคนเก่าให้ติดต่อมานะคะ หกถ้วย พรของคุณจะเป็นจริงชีวิตรักของคุณจะสดใส คุณจะพบเจอคนที่ดีคนที่ใช่ คนที่มีความรักที่มั่นคงให้กับคุณค่ะ